อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้เมนูตำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุงใส่หน่อไม้สดเนาะจ้ะนี่ กับปลาดุกย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ข้าวจี่เนาะจ้ะนี่ข้าวจี่ใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆคือเก่าล่ะจ้ะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตำบักหุงตาแซ่บคักพี่น้อง ปลาดุกก็ย่างใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ ได้หน่อไม้ต้มนำจ้ะพี่น้องอืม สาวนุชก็ตำใส่นำในบักหุงนำเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันเลยนะจ้า ข้าวจี่เด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ นุ่มๆเลยจ้ะ อืม อืม ปลาดุกย่างเนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ ปลาดุกนี่แบบมันเลยนะพี่น้อง อืม อืม ได้ผักชีลาวนำจ้ะพี่น้องอืม แจ่วกับตำบักหุงคือเก่าล่ะจ้ะ อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง นัวๆเลยเนาะจ้ะ อืม อืมพี่น้อง น้ำแบบหลายเนาะจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะจ้ะ อืม หน่อไม้ต้มอ่อนๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อืม นุ่มคัก อืม อืม ผักขาพี่น้อง อืม เลาะก้างออกพี่น้อง อืม อืม ปลาดุกนี่ก็มันคักพี่น้อง อืม หมักนัวๆเลยเนาะจ้ะ อืม เผ็ดอีหลีจ้ะพี่น้องเบิ่ง แต่ก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะ อืม อืม อื้อหือ ตำบักหุงปลายุ ปลาดุกย่างเข้ากันคักพี่น้องเบิ่ง อื้อหือ อืม แจ่วผักชีลาวหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ กับหน่อไม้ต้มสดๆเนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งมากดไลก์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้อง ทั้งเพจและ YouTube เนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า